จัดไปเลย มาอีกแล้วครับผมพี่น้องข้าวปุ้นซาวข้าวปุ้นซาวข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าครับผมอื้อหือ แซ่บแน่นอนแซ่บแน่นอน แซ่บแน่นอน กินย่ำได้ก็แซ่บ ใส่พริกเข้าไป ไม่เผ็ดไปกิน ไป <laughs> มาครับพี่น้องแซ่บๆกันด้วยครับผมแซ่บๆกัน ข้าวปุ้นซาว ร้านเดิม เส้นบีบสด มุมวัดผา วลินบ้านเฮามีแต่แนวแซ่บๆขายเด้อพี่น้องเอ้ย มา จัดไปเลย อืม อืม แซ่บ ผักเอียงก็เอิ้น ใบแมงลักบ่ ใบอีตู อืม หอมหอม โอ้ยแซ่บ พี่น้องเอ้ย มาเด้อแซ่บเหมือนกัน อืม อืม แซ่บๆครับพี่น้อง ใส่ผักดอง อืม โอ้แซ่บ อืม มันแซ่บๆว่าปังปอนครับ คุณเจ้าอุบล รสชาติ แซ่บนัว หอม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บเหมือนกันนะครับ หากับข้าวปลามากินกัน ตำบักหุ่งดูสิเข้ากัน อืม โอ้ยพี่น้องเบิ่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 ง <laughs> เฮ้ย มา อืม ไม่เผ็ดไม่กินเหมือนเดิม อืม จะเป็นแซ่บคักห่านนี่ เฮ็ดจังไดวะอยากได้สูตรเด้ หาเอาไปขายตามตลาด อืม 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 แซ่บก็บอกว่าแซ่บ อืม เดินไปเอาก๋วยจั๊บให้หน่อยค่ะ อืม ถาดปังใหญ่ผมบอกเลย อืม แซ่บมหาศาล โอ้ย มีแห้งเบิ่งก็ยังฝนสิตกพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับ คนที่เขามารับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณเยอะนะครับหลายๆที่เก่าพี่น้องก๋วยจั๊บอุบล ที่สั่งซื้อไปจัดมาอีกเหมือนเดิมนะครับผมพี่น้องคนไหนสนใจก็ ในใต้คอมเมนต์เลยก๋วยจั๊บอุบลต้นตำรับนะครับผมพี่น้องมีหมูยออุบลให้ด้วย แซ่บๆแซ่บแน่นอนนะครับผมพี่น้องเอาพี่น้องครับแซ่บๆกันกับเมนูข้าวปุ้นซาวอุบลนะครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับผมพอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ